สวัสดีค่ะ พบกับหมอฟ้านะคะ แล้วก็ช่อง Blue Zone Thailand ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ฟ้าก็มีเรื่องราวมาอัปเดตค่ะ ก็คือในเรื่องของ Brain Aging แล้วก็ Immune Aging นั่นเองค่ะ ถ้าหลายคนจำได้นะคะ ดูคลิปก่อนๆเนี่ยเราเคยตื่นเต้นนะคะ กับข่าวที่บอกว่าเฮ้ยมันมีงานวิจัยออกมานะ บอกว่าคนเราเนี่ยแก่ฮวบตอนอายุ 44 กับ 60 ปีใช่ไหมคะ งานวิจัยอันนี้ก็ทำโดยทีมของดร.ไมเคิล สไนเดอร์ที่สแตนฟอร์ดนะคะ ซึ่งหลังจากการวิจัยนั้นออกมาค่ะ ทีมของดร.ไมเคิล สไนเดอร์ก็ไม่ได้หยุดงานวิจัยแค่นั้นค่ะ เขาก็ยังทำงานวิจัยเพิ่มเติมค่ะ โดยการพยายามหาว่าเอ๊ะมันมีสัญญาณหรือการวัดอะไรว่าแต่ละอวัยวะเนี่ยมันแก่เนี่ยที่ rate แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน พอเขาไปทำงานวิจัยเพิ่มเติมเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เราดันไปเจอว่ามันมีความเสื่อมของอวัยวะ 2 อวัยวะนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวที่คอยบอกเราว่าถ้าเราดูแล 2 อวัยวะนี้ให้ดีเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยมี health span หรือว่าเขาเรียกว่ามี longevity อย่างที่เราต้องการได้ค่ะ 2 อวัยวะที่ว่านั้นก็คือในเรื่องของ brain คือเรื่องของสมอง และก็เรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายนั่นเองค่ะแล้วก็ต่อเนื่องจากอันนี้ค่ะ ก็คือในเรื่องของ brain aging เนี่ยฟ้าว่าน่าสนใจมาก หลังๆเนี่ยก็เลยเริ่มมีงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากมายค่ะ ในการพยายามหาว่า เอ๊ะ เราจะกิน supplement อะไรที่จะช่วยทำให้ brain aging ดีขึ้น ล่าสุดเนี่ยที่เป็นฮือฮามากๆเนี่ยก็คือสารที่เป็นสารสกัดจากสิ่งที่เรียกว่าไซโลไซบินค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่สารใหม่ในเมืองไทยนะคะ มันคือสารสกัดจากเห็ดชนิดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเห็ดขี้ควายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเห็ดขี้ควายเนี่ยยังถือว่าอยู่ในกลุ่มยาเสพติดให้โทษอยู่นะคะนั้นไอ้ตัวไซโลไซบินเนี่ยจริงๆแล้วเขาพบว่าไอ้ตัวการออกฤทธิ์เนี่ยมันเป็นสารสกัดที่เขาไปทำยาตัวพวกกลุ่ม LSD นั่นเองค่ะ แต่ว่างานวิจัยที่ออกมาเนี่ยก็น่าสนใจมากบอกว่าถ้าให้เป็น low dose โดสน้อยๆเนี่ยก็ทำให้เขาเรียกว่าความเสื่อมของสมองเนี่ยช้าลงกว่าในกลุ่มที่ไม่ทานได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ฟ้าเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไซโลไซบินหรืออีกอันหนึ่งที่เพิ่งออกมาก็คือเรื่องลิเธียมค่ะ แต่ว่าเป็นลิเธียมในโดสปริมาณน้อยๆเนี่ย ตัวลิเธียมเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ยาใหม่เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อก่อนเราใช้รักษาในคนไข้ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นทางของจิตแพทย์ที่เขาใช้กันนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยลดเรื่องซึมเศร้าได้ แต่ว่าสำหรับที่ใช้ในการลด brain aging เนี่ยเราเรียกว่าเป็น microdose ของลิเธียมค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังต้องมีการประเมินอย่างใกล้ชิดว่าให้มั่นใจว่าไม่มีปัญหาเรื่องของไตเรื่องของภูมิคุ้มกันเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปซื้อสารสกัดเห็ดขี้ควายอย่างไซโลไซบินหรือว่าลิเธียมมาทานเองสุ่มสี่สุ่มห้าค่ะ แต่สิ่งที่เราทำได้เลยนะคะ และพบว่าช่วยลดเรื่อง brain aging แน่นอน นั่นก็คือ กล้ามเนื้อต้นขาค่ะ เพราะว่าเขาพบว่าขนาดของกล้ามเนื้อต้นขาหรือว่าตัว muscle mass เนี่ยมีผลนะคะสัมพันธ์กับขนาดของสมองค่ะ เพราะว่าคนที่กล้ามเนื้อหรือว่ากำลังต้นขาดีเนี่ยก็สัมพันธ์กับความเสื่อมของสมองที่ช้าลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก่อนจะไปหาซื้อสารสกัดเห็ดขี้ควายนะคะ อย่างที่เขาฮือฮากันเนี่ยก็ลองไปออกกำลังกายเพิ่มกำลังของต้นขาก่อนค่ะ วันนี้คุณสควอตแล้วก็เดดลิฟต์หรือยังคะ ถ้ายังก็อย่าลืมไปทำค่ะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ ฟ้ากับ ทีมเนี่ยก็จะไปที่งานประชุม ARDD ค่ะ Aging Research and Drug Discovery แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ไปเป็น speaker เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพมาฝากทุกคนกัน ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ